ครับฟาร์มเห็ดบ้านน้ำฮาวครับ นะครับ ช่วงนี้ก็ จะเจอกันบ่อยหน่อยนะครับ เจอกันทุกวันนะครับ เพราะว่า ก็หลังจากเก็บเห็ดกันเสร็จนะครับ ผมก็จะใช้เวลาส่วนหนึ่งเนาะ มารีวิวสินค้า นะครับ ก็จะเป็นซ่อมแซมบ้างบำรุงรักษาเครื่องบ้าง นะครับ ก็ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ครับ ก็ จะ รีวิวสินค้านะ ก็ ขายของออนไลน์นะครับ ก็อันนี้ผมใช้งานจริงนะ แล้วคราวนี้บางอย่างเนี่ย ที่ผมซื้อมาเนี่ย ก็ ผมกะว่า บางอย่างซ่อมแซมได้นะครับ ผมก็จะซ่อมแซมเอง นะครับ ยกเว้นบางอย่างผมทำไม่ไหวจริงๆนะ ก็ ต้องพึ่งช่าง นะครับ ส่วนวันนี้เป็นยังไงครับ ก็คืออาการ ตอนนี้คลัตช์นะ ผมว่ามันหมดละ มันหมดนะ ผมเคยไปให้ช่างเขาซ่อมมารอบนึงละนะครับ ก็คือผมเห็นละ ผมว่าผมน่าจะเปลี่ยนเองได้นะครับ ผมก็เลย ไปสั่งซื้อคลัตช์มานะครับ ก็อยู่ใน Lazada เนาะ อันนี้จะเป็นคลัตช์แท้นะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ช่างเปลี่ยนให้ผมมาเนี่ย เป็นของเทียบนะครับ เป็นรุ่นอื่นไม่ตรงรุ่นนะ แต่ว่าก็ใส่กันได้นะ ผมคิดว่ามันหมดเร็วมากนะ ใช้ไม่เท่าไหร่เองก็คลัตช์หมดแล้ว พอดีผมได้แกะดูแล้วนะ มันหมดนะครับ วันนี้ผมก็เลยสั่งมาของแท้จาก Honda นะ เดี๋ยว ผมจะลองนะครับ ลองเอามา เปลี่ยนดูซิว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ ผมก็จะเน้นพึ่งพาตัวเองนะ บางอย่างผมก็ไม่เคยทำเลย เนี่ย อย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยทำนะ แต่ว่า พอมันอยู่บ้านนอกเนาะ พอไปจ้างเขาทุกอย่างมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้น นะครับ ผมก็อยากจะ ประหยัด นะครับ ในส่วนตรงนี้ไปอันไหนทำเองได้ ผมก็จะพึ่งพาตนเองนะ พึ่งพาตนเองทำได้ก็ทำไปนะครับ อะไรไม่เคยทำผมก็จะลอง นะครับ ก็ผมว่าน่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ ได้มาดูคลิปนี้แล้วเกิดแรงบันดาลใจนะ ที่จะทำเองบ้างนะครับ เพราะบางอย่างเนี่ย เราก็สามารถทำได้นะครับ ก็หาข้อมูลจากใน YouTube แล้วครับนะครับ ก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ อันนี้ผมสั่งของแท้มานะ เป็น Honda นะ ถ้าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยว ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของแท้นะอะไหล่แท้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ และเดี๋ยวส่วนวิธีการเปลี่ยนอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผม ลองเปลี่ยนดูนะครับ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูแล้วก็ เรามาลองดูว่ามันสามารถ ทำได้เองจริง ๆ หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวติดตาม คลิปต่อไปนะครับว่า ผมเปลี่ยนเองแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แหละครับ นะ ตอนนี้ก็เจอกันบ่อยหน่อยนะครับ เจอกันทุกวันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะฝากประมาณนี้ เดี๋ยวขอตัวไปลองแกะดูนะครับ แล้วคลิปหน้าเป็นยังไงติดตามครับ สวัสดีครับ